วันนี้ปฏิบัติการร้อยพลังมะนาวท้าล้านฟรีร้อยล้าน พามาที่ร้านอาหารสุดหรู Hyde and Seek กัน ขอบอกคราบพาสต้า บาร์บีคิว ซอส ชีสแห้งกรังล้างยากสุดๆ
เดี๋ยวเราไปโต๊ะนู้นกันค่ะอ่าคุณพี่อย่าเพิ่งทำอะไรคะเนี่ยขอไว้ก่อนเลยนะคะอย่าเพิ่งเลย ซันไลโฉมใหม่ขอท้าค่ะว่าถ้าเกิดว่าล้างหมดบนโต๊ะนี้นะคะให้กินฟรีเลย
ไม่อะไม่
มีไหมเอ่ย อ๋อคุณพี่ท่านนี้ล้างนะคะโอเคโอเคถ้างั้นลุยเลย คราบซอสแบบนี้นะคะซันไลค่ะโฉมใหม่เทียบเท่าพลังมะนาวหนึ่งร้อยลูกล้างออกง่ายแน่นอนค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบความสะอาดกัน สะอาดทุกใบอย่างนี้ซันไลจัดให้กินฟรีทั้งมื้อเลยค่ะ ซันไลโฉมใหม่เทียบเท่าพลังมะนาวหนึ่งร้อยลูกเย้